ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ลูกชิ้น เนื้อสดค่ะ อุ๊ย ตะเกียบหล่น <laughs> ริ้ว แล้วก็เอ็นตุ๋นเปื่อยๆนะ อ่ะ หล่นเข้าไป หล่นเข้าไป อร่อยแน่วันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า มานั่งรถเป็นเพื่อนกับดีเจหน่อยจ้า แดดร้อนชะมัดนะคะทุกคน ไปค่ะ พาไปเที่ยว นั่งรถไปกับดีเจกำไลนะคะทุกคน ไปเรื่อยๆ ประหนึ่งว่าขับรถเล่น <laughs> แวะปั๊มน้ำมันจ้ะ รู้สึกดีขึ้นเยอะ เมื่อตะกี้ลืมไปว่ามีแว่นนะคะทุกคน กำไลใช้ใช้แว่นนี่ พังเป็นอันๆไป ใช้จนพัง ไม่มีตัวเลือก <laughs> ใช้ทีละอัน แว่นใหม่ล่าสุดจากบอยอบยอเป็นผู้สนับสนุนแว่นให้อยู่ ไปทางไหนดีล่ะ ไปทางนี้ดีกว่า <laughs> พาขับรถไปกับดีเจกำไลนะคะ ไปเป็นเพื่อนกันหน่อยนะคะ เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ ชีวิต ในบางวันของน้องกำไลเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนรถนี่แหละ <laughs> ขับรถเที่ยว <laughs> ดูเหมือนจะว่างนะคะทุกคน ท่านไหนที่เข้ามาก็มาทักทายกันนะคะ สวัสดีกันค่ะ ทำความรู้จักกันนะคะ ช่องของกำไลเป็นช่องความบันเทิงนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมทำความรู้จักกันนะคะ เข้ามาช่องกำไลแล้วก็จะได้พบแต่ความสุขและความบันเทิง แล้วก็ในบางวันก็มีสาระบ้าง แต่ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ <laughs> ไม่เน้นสาระนะคะ เน้นความบันเทิงค่ะ แต่ว่าก็อยู่ในกรอบของความถูกต้อง แล้วก็ความสุภาพนะคะทุกคน ท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้น้องกำไลเสมอเลย ท่านที่เพิ่งเข้ามาอาจจะยังไม่ได้รู้จักกับกำไลนะคะ กำไลเป็นนักจัดรายการวิทยุค่ะ สามารถเข้ามาทักทายกันได้ทุกวัน ในวันที่กำไลจัดรายการวิทยุนะคะ จะเปิดแพร่ภาพสด เข้าผิดช่องหรือเปล่าดีเจ มัวแต่โม้นะเนี่ยเขาบอกให้เลี้ยวขวาไปชลบุรี <laughs> ส่วนเรานั้น จะตรงไปนะจ๊ะ เราไม่เลี้ยวค่ะเราจะตรงไปค่ะ เราเป็นคนชลบุรีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่เลี้ยวขวาไปชลบุรีนะคะ <laughs> เราจะกลับบ้านค่ะเราจะกลับบ้าน ท่านไหนที่ยังไม่รู้จักดีเจกำไลนะคะวันนี้ได้รู้จักกันแล้วนะคะแล้วก็กำไลเป็นนักจัดรายการวิทยุที่จังหวัดชลบุรีเข้ารายการทุกวัน แปดถึงสิบนาฬิกาทุกวันนะคะสามารถเข้าไปชมไลฟ์สด ร่วมฟังงานเพลงเพราะๆแล้วก็แนะนำงานเพลงช่วยน้องกำไลได้นะคะ ลองเข้าไปดูค่ะกำไลจะเปิดไลฟ์สดประมาณ แปดนาฬิกายี่สิบนาทีประมาณเนี้ย อาจจะเปิด ก่อนเปิดหลังนิดหน่อยนะคะ ลองเข้าไปชมดูค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่า ความสุข มีอยู่จริงนะ <laughs> มีอยู่จริงที่ช่องดีเจกำไลค่ะ หลายๆท่านเข้าไปเป็นประจำทุกวันนะคะ เพราะช่องของกำไลอะสบายๆทุกคน ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็แค่เข้าไปฟังเพลงเพราะๆพูดคุยทักทายกันนะ ตอนนี้ท่านไหนเข้ามาแล้วบ้างก็ทักทายกันนะคะ ถ้ายังไม่รู้จักกันก็ทำความรู้จักกันไว้ ถ้ารู้จักกันแล้ว ก็อยากจะให้เป็นเพื่อนกันไปตลอดค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะแล้วก็ ใช้ถ้อยคำที่น่ารักน่ารัก น่าเอ็นดูนะคะทุกคน <laughs> เข้ามาในช่องของกำไลต้องสุภาพนะคะ แต่ สามารถหยอกเย้ากันได้ตามสมควรค่ะ สนิทสนมกันแล้วก็หยอกล้อกันได้นะคะด้วยความสุภาพนั่นแหละน่ารักน่ารัก หยอกล้อน่ารักไม่เป็นไรส่งสติกเกอร์น่ารักไม่เป็นไรค่ะ เวลาที่เราได้มาทำความรู้จักกันแล้วอะ ก็อยากจะให้ทุกท่าน ใช้คำพูดที่ดีนะคะ คำพูดที่ดี ในที่นี้ก็หมายถึงอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของความสุภาพเนาะ หยอกเย้ากันบนพื้นพื้นฐานของคำที่สุภาพอะค่ะ แล้วก็ ไม่มีการต่อว่าต่อขานกันนะคะ ช่องของกำไลเป็นช่องที่สุภาพนะคะไม่ต่อว่าต่ออ่าไม่ต่อว่าต่อขานกัน ไม่เหน็บแนมกัน ไม่กระแนะกระแหนกันไม่เอานะคะไม่น่ารัก ช่องของกำไลสื่อสารแต่เรื่องที่ดีนะคะแล้วก็พูดจาให้กำลังใจกัน พูดตลกตลกฮ่าฮ่าขำๆแบบนี้ได้เลย ยินดีต้อนรับ ทุกท่านแน่นอนถ้าทุกคนเป็นเป็นคนที่น่ารักนะคะ เรื่องนี้กำไลเน้นมากนะคะเน้นมากเลย เพราะว่ากำไลเป็นคนตลกค่ะทุกคน เกี่ยวกันไหมเนี่ย กำไลเป็นคนตลกอะค่ะ ตลกแล้วก็อาจจะชอบร้องเพลง ชอบเต้นนะคะ แต่จริงๆแล้วกำไลเป็นคนเรียบร้อยค่ะทุกคน <laughs> ถึงแม้กำไลจะเต้นนะ ความเรียบร้อยกับการเต้นรำมันไม่เห็นจะเกี่ยวกันตรงไหนเลยอะ จริงไหมทุกคน อะไรคือความเรียบร้อยอะ ความเรียบร้อยก็คือทำอะไรให้มันถูกกาลเทศะ ทำงานก็คือทำงาน อยู่กับเพื่อนก็สนุกสนานกับกลุ่มเพื่อนๆ แต่ถ้าอยู่ในสถานที่ที่ต้องให้เกียรติ เราก็ต้องให้เกียรติทุกสิ่งอย่าง การแต่งกาย กิริยามารยาท รวมถึงคำพูดนะคะ แต่ถ้ามันเป็นที่ส่วนตัวของเราอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะเนาะ ที่คนอื่นเขาไม่เดือดร้อนนะคะ วันนี้คุยกันยาวเลยค่ะ เนื่องจากไฟแดงนะคะทุกคน <laughs> ติดไฟแดงนานมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มานั่งข้างๆ <laughs> เป็นเพื่อนดีเจกำไลนะ ดีเจกำไลเป็นคนขี้เหงาอะ เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ ต้องร้องแบบเสียงสั่นๆด้วยนะ <laughs> อาจจะได้เหมือนคุณนีโน่ไง เสียงก็ต้องแบบสั่นๆ เครือๆนิดนึงนะ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย ร้องเยอะก็ไม่ดีอีกเนาะ <laughs> เอ้า กำไลมีบางช่วงรายการนะคะ ที่จะ cover งานเพลงด้วย เห็นร้องเพลงเพี้ยนแบบเนี้ย ก็ cover งานเพลงเหมือนกันนะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจหรอก กำไลจะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ <laughs> กำไลก็ร้องคาราโอเกะธรรมดานี่แหละ แต่มันกลายเป็นเพลง cover ซะอย่างนั้นนะ กฎกติกาเขามีว่าอย่างนั้นนะเนาะ cover ก็ cover ก็ได้ <laughs> ร้องก็ไม่เพราะซะหน่อยนะ <laughs> แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจอะค่ะ มีคนฟังไม่เยอะหรอก หลงๆเข้ามากันทั้งนั้นแหละ <laughs> แต่เข้ามาแล้วไม่อยากจะออกนะ เพราะว่ากำไลเป็นคนตลกค่ะทุกคน และในที่สุดเขาก็ผ่านไปกันหมดนะคะ ผ่านไฟแดงไปกันหมดแล้ว เหลือกำไลอีกแล้วอ่ะ อืม สามไฟแดงแล้วนะเนี่ย เขาเดินทางไปไหนกันเนี่ย <laughs> สงสัยจะกลับบ้านเหมือนกำไลนะ <laughs> อ่อย ติดต่อไปไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ากำไลมีทุกคนเป็นเพื่อนนะคะ กำไลรู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ช่อง YouTube เปิดโอกาสให้เราได้มาเจอกันนะคะ อยู่กันคนละมุมโลกเลยเนาะ เปิดโอกาสให้เราได้มาเจอกัน ชีวิตประจำวันไม่ได้เจอกันเลย แต่ว่าเราเจอกันทางนี้ ทาง ทางสื่อโซเชียลนะคะ ก็ถึงแม้ว่าจะเป็น อุ๊ย หักนิ้วตัวเองดังก๊อบ <laughs> ถึงแม้ว่าเรา เราจะเป็นเพื่อนกันทางด้านสื่อโซเชียลอะ แต่กำไรก็มั่นใจว่าเพื่อนๆของกำไรทุกคน ทุกท่านนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ เนี่ย เราสามารถแบ่งปันความสุขให้กันได้ เราสื่อถึงกันได้ กำไร กำไรก็มีแต่ความสุขให้ทุกคน ถึงแม้ว่าอาจจะมีความทุกข์บ้าง เราจะเก็บไว้คนเดียว เราจะไม่บอกใคร แต่เราจะแบ่งเฉพาะความสุขให้ทุกคนนะคะ แล้วก็กำไรรู้สึกดีใจที่กำไรก็ได้รับรัศมีความสุขจากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาเหมือนกัน ได้รับมาเยอะเลยค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube มันก็เป็นหนทางที่เปิดทางให้เราได้เจอเพื่อนใหม่อ่ะ มันรู้สึกดีมากเลยค่ะ เพราะทุกวันนี้เพื่อนเก่าของกำไรอ่ะ เขา เขาไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> เขาไม่คบกำไร ไม่ใช่หรอก จริงๆ ต่างคนก็ต่างมีวิถีชีวิตของตัวเอง มีครอบครัว มีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบเนาะ แล้วมันก็ห่างๆกันไปอ่ะ มันจะเจอกันก็เฉพาะงานขาวดำอะไรแบบนี้นะคะทุกคน จะรอให้เพื่อนๆแต่งงานใหม่ก็ไม่มีใครแต่งงานใหม่เลยนะคะ เราก็จะเจอกันแต่งงานขาวดำนะคะ หรือว่านานๆที่นานทีปีหนเนาะ จะนัดสังสรรค์กับเพื่อนๆ นานมากแล้วที่ไม่ได้เจอกับเพื่อนๆที่เรียนมาด้วยกัน ตอนนี้กำไรก็จะมีเพื่อนทาง YouTube เป็นหลักเลยค่ะ ไม่ได้เคยเจอกันหรอกเนาะ แต่ก็คุยกันได้ทุกวันทุกวัน พี่คะ พี่ให้หนูไป อ๋อ รู้ละ มันมีรถชนกันตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นนะ ขวามือแลขวาแลขวานะคะ หกล้อชนตูดรถคันนี้ค่ะ <laughs> เราต้องรีบไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่พ้นไฟแดง ว่าแล้วเชียวว่าทำไมติดไฟแดงนานจังเลย อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะทุกคน เนี่ยกำไรจะมีความคิดอะไรดีๆเกิดขึ้นเสมอกับสิ่งที่ได้เจอระหว่างทางแบบนี้ค่ะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขกับปัจจุบันนะคะทุกคน เรื่องราวในอดีตที่มันผ่านมาแล้วก็คิดถึงมันได้ แต่อย่าไปใส่ใจกับมัน พยายามให้อดีตเป็นบทเรียนชีวิต ให้เราไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันหรือว่าอนาคตอันใกล้ อนาคตอันไกลก็อย่าไปมองมันไกลนักนะคะ เพราะมันไกลเกิน บางทีเราอาจจะตายก่อนก็ได้ <laughs> กำไร อันนี้กำไรพูดแบบตามความคิดเลยนะ ในเรื่องของความตายเป็นเรื่องปกตินะคะ กำไรก็เลยใช้ชีวิตทุกวันให้มันมีความสุข อนาคตก็มองไปนิดนึง ไม่มองยาวเกิน มองไปนิดนึง อาจจะมองไปสักวันพรุ่งนี้ มะรืนนี้อาทิตย์หน้าเดือนหน้า แต่ไม่มองไปไกลมากกว่านั้นนะคะ ก็อย่างที่บอกอะ เนี่ยขับรถทุกวันเนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาใช้ชีวิต ให้มีความสุขที่สุด แล้วก็จะพยายามประมาทให้น้อยที่สุด มันก็มีบ้างแหละความประมาทอะ ไม่งั้นเขาจะเรียกความประมาทหรอ แต่ว่าก็ เวลาเรารู้ตัวปุ๊บว่าเราประมาทเราต้องรีบ ดึงสติกลับมาทุกคน เดินทางต่อไป <laughs> เมื่อไหร่จะถึงบ้านก็ไม่รู้ <laughs> ขนมไข่นกกระทาค่ะทุกคน <laughs> อร่อยมาก กรอบนอก นุ่มใน ข้างในมันพองๆนะคะทุกคน <laughs> ทอดใหม่ๆเลย ความสุขระหว่างอยู่บนรถนะคะ ก็คือ มีของกินเนี่ย ของกินที่ คนอื่นอาจจะไม่ค่อยได้กินนะคะทุกคน <laughs> มัน บ้านกำไลเรียกไข่นกกระทาทอดอะค่ะ ไม่รู้ว่า ที่บ้านคุณผู้ชมเรียกว่าอะไรนะคะ อืม กินเสียงดังอย่าว่านะ ธรรมชาติของการกิน <laughs> กรอบนอก ข้างในเหนียวหนึบอะ นุ่มๆอะ ยี่สิบบาทก็กินจ้า จะโชว์ถุงให้ดูอีก <laughs> รถติดไฟแดง กินมากมันไม่ดีนะทุกคน ขนมแบบเนี้ย กินมากมันไม่ดีนะ มันจะอร่อย <laughs> กินทั้งลูกได้ไหม ลูกใหญ่แต่ข้างในมันโพรง คนอื่นนะ เวลาเขากินโชว์อ่ะเขาเขากินของที่แบบอลังการมากเลย ถ้าเวลากำลังกินโชว์นะกำไลก็จะกินลูกเล็กๆแค่เนี้ย <laughs> กำไลว่าหาเจ้าที่ทำอร่อยยาก โอ้ย โอ้ย <laughs> มันติดคอ เหนียวหนึบหนับมันติดคอ ไอ้ส่วนที่กลืนก็กลืนลงไป ไอ้ส่วนที่มันเคี้ยวไม่ขาดมันก็ติดอยู่บนคอเนี่ย <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเป็นกำลังใจให้กำไลนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็เข้ามาดูนะคะ ชีวิตประจำวัน ของดีเจกำไล กำไลขอบคุณทุกท่านที่รับชมอยู่นะคะ ที่มานั่งรถกับกำไลเนาะ นานๆก็จะชวนคุยแบบมีสาระสักทีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆนะ โบกมือบ๊ายบายกันแล้วกันเนาะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ติดตามกันต่อไปจ้ะ